แวะซื้อปุ๋ยหน่อยนะคะ
เอฟ
ผู้ใหญ่ของเรานะผู้ใหญ่บัตรของเรานะคะ
เอฟไป
แวะซื้อปุ๋ย ร้านปุ๋ย เค ไอ เค นะคะที่อยู่ทางเข้าไร่ของเรานะคะ วันนี้พ่อใหญ่บัตรของเรานะคะ มาหาซื้อปุ๋ย ซื้อปุ๋ยไปใส่อะไร อ๋อ พ่อใหญ่มาหาซื้อปุ๋ยนะคะ
เยอะเยอะเยอะ
ใหญ่ ใหญ่ซื้อปุ๋ยไปใส่ข้าวเนี่ย อืม ปุ๋ยปุ๋ยยูเรีย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
พ่อใหญ่บอกว่า ปุ๋ยยูเรียนะคะไป
นั่ง มันนี่มันนี่มึงก็ไปหาแม่คุณข้างนอกก่อน
ให้อาหารข้าวเรานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะปุ๋ยมาแล้วปุ๋ยมาแล้ว
เดี๋ยวลูกอุ้ยเข้ามาหรอ
มาแล้วมาแล้ว นี่นะคะ ปุ๋ยเรานะคะปุ๋ยยูเรียนะคะ
ที่มันแคบเออ
ใส่ตากระต่ายด้วย นี่นอ
ตากระแต
ตาอะไร ตากระต่ายไม่ใช่ตากระแต สูตรสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะคะเอาไปใส่ข้าว
เนี่ยซี พี เอ็ม ยี่สิบหก
ไหน
เอฟ สิบหก
ไหน เอฟสิบหก
เออ เอ็ม อันนี้ เอฟ สิบหกอันนู้น M M ยี่สิบหกของ
พี่ลมบอกว่า
ซี พี
เอฟ สิบหกคืออะไร
พันกระโพด
พันกระโพด
เออ
อ่าที่เราจะเปลี่ยนครั้งต่อไปใช่ไหม
อันนี้ F อันนู้น M
ไม่รู้ตุนบอกว่าตุนเป็น เอ็น เคมาเด้อ
ไล่กันมากเลยเนี่ยกำลังเริ่มฮิตกันเนี่ย
อันนี้
เอฟ สิบหกอ่ะ
เอ็ม เอ็ม เอ็ม
M M ยี่หก
ยี่หก
M ยี่หกกับ
M ยี่สิบหก
F
เขากำลังมาแรงเหมือนกัน
อันนี้คือน้องที่ขายนะคะเนี่ย
ไม้ใหม่เนี่ยห้าห้า
นะคะ
เออห้าห้าเขาก็เรียน
ไฮโล
พี่ใหญ่แค่สองกระสอบนี้พี่ใหญ่ซื้ออะไรเสริมเนี่ยซื้ออะไรเสริม
เป็นมะม่วงก็ไอ้
อ๋อ
แยกไป
ปี
เออ
เดี๋ยวให้ยายไปดูก่อน
ตัวอย่าง สองสามสาม
อันนี้นะคะอยู่พิกัดนะคะอยู่ทางไปไร่ของเรานะคะตรงข้ามกันนะคะเป็น ร้านชาวเกษตรนะคะจำหน่ายปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ทุกประเภทนะคะ
มันไหนไป
อันนี้เราก็ ไปต่อกันนะ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
กวิน รุย <laughs> กวินรุย <laughs> เอาหมายปลายทางของเรานะคะคือ
เอาจะใส่ไปนี้ไป
ไร่ของเรานะคะ อย่าเปล่าถอยหลังนะคะ
เอออย่าไปปูตุนอย่าไปเนี่ยปูแย้มเพี้ยน
วันนี้นะคะเราจะเอา ปุ๋ยที่เราซื้อมากันเมื่อกี้นะคะ
แย้ม
ไปใส่ข้าวนะคะ นู่น
โอ้ย
นี่คือนาข้าวของ
อย่าไปเหยียบต้นลง
พ่อใหญ่ของเรานะคะ
เอาทำไมบอกมันไม่บอก
ลง เหยียบต้นทำไมอ่ะพูดน้ำ
อย่าไปอย่าไป ปุ๋ยที่ซื้อมาเมื่อกี้นะคะ
เอาสองเลยไหม
ตาลโอนเปล่า
เอาถุงเยอะก่อน
เอา
ไปคู่ใช่ไหม
พูดอ่านตาลโอนต
เอาลงีว่า
พูด
มันเหลือก็เอามาไม่หรอก
มันเหลียทำไมไม่เหลียก็อย่าไป
ตี
แต่วันนี้
เดี๋ยวจะมาช่วยพี่ใหญ่ หว่านปุ๋ยนะคะกับป้าเพน
ถ้าวันเมื่อสองถุงนี่ก็หัว
ที่มันไกล เราก็เลยต้องมาแบ่งกันอย่างนี้ ถ้าเราไม่แบ่งนะมันเอาไปไม่ได้นะป้าเพนเนาะ
โอ้ย
มันตั้งห้าสิบกิโล
ห้าสิบโลนะตาย
ห้าสิบกิโลนะคะ การยก เอ่อ อะไรก็แล้วแต่นะคะน้ำหนักจะต้องไม่เกินยี่สิบห้ากิโลมันจะทำให้เรารักษากายศาสตร์ของ
เป็นไง
ร่างกายเรา
ปวดหลังตายเลย
ปวดหลังป้าพินบอกว่าปวดหลังตายเลย เราก็เลยต้องมาแบ่งกัน สองคน ป้าหลาน อันนี้ยูเรีย ครึ่ง ทำกันง่ายๆนะป้าพินเนาะ ไปแล้ว น้ำหนักยี่สิบห้ากิโล มาดูพ่อใหญ่ของเรานะคะ ให้ปุ๋ยข้าวนะคะนี่ อันนี้ก็ สูบน้ำ ข้าวนา สูบน้ำเข้านากันนะคะ นู่น ป้าเพน กับ หลานนะคะ แล้วก็พ่อใหญ่บัตรของเรา ที่เราซื้อปุ๋ยกันมาเมื่อกี้นะคะ ปุ๋ยยูเรียนะคะมา บำรุง นาข้าวของเรานะคะ ตอนนี้ก็กำลัง ให้ปุ๋ยกันอยู่ ข้าวนะต้องได้อาหารเสริม คือปุ๋ยนะคะ ข้าวจะได้สมบูรณ์ เป็นข้าวนาปัง ป้าเพน ใกล้เสร็จยัง มานี่น้องกายมาช่วย สำหรับปุ๋ยยูเรียนี้นะคะเป็นปุ๋ยเร่งให้ข้าวเรางามนะคะ ให้ข้าวงาม อีกประมาณสักสามสี่วันนะพ่อใหญ่เราบอกว่าเดี๋ยวข้าวเราก็จะงาม ข้าวนะคะถึงจะเหลืองๆอย่างนี้นะคะเขาก็ทนนะคะข้าวนี่ทนนะคะทนเหมือนชาวนาใช่ไหมป้าเพน <laughs> พอได้ปุ๋ยได้อาหารแล้วนะคะเขาก็จะเขียวชอุ่มนะคะ วันนี้ก็พี่ฝนก็เลยพามาดู การใส่ปุ๋ย ข้าวของเรานะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในครอบครัวของเรานะคะที่เราทำเกษตรผสมผสานกันอย่างนี้นะคะก็อยู่ติดกันนู่นของพี่ฝนก็อยู่นู่นตรงต้นมะพร้าวนู่นไร่ข้าวโพดแล้วก็นาข้าวตรงนู่น ได้ได้ไปกี่บิ้งแล้วเนี่ย สองเนาะ
สองวิ่ง
เออ ใส่นี้เดี๋ยวพาไปดูว่าปุ๋ยยูเรียเป็นยังไง สูตรสี่หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ สี่หกศูนย์ศูนย์ นี่ดูน้องกาย ขาวๆเม็ดขาวๆเนาะ นี่คือปุ๋ยยูเรียนะคะนี่ ตัวเร่งให้ข้าวเรางาม น้ำก็ลงไปแล้วเนาะนี่อันนี้เหลือเหลือไหนเหลืออันนี้ หนูอันไกลนู่นเนาะสองอันนี้เสร็จแล้วเนาะอ๋อบิ่งใหญ่นี่เสร็จแล้ว
เหลือนานี้
มันนี้มันหยุดร้านก็ได้มาช่วย ใส่ปุ๋ยข้าว ไปดู
มันเป็นฟักเวลาเข้ามาไอ้ไง
อันนี้ต้นมะขาม ไม่มีฝัก ขามไม่มีฝัก
นั่นน่ะ
เออ
ค่อนใส่นาเองเขาไม่เก็บ
นี่
เออมันไม่มีทำมันเถอะ
เออ อันนี้ก็เหลืออยู่ฝั่งนี้เนาะ เออฝั่งนี้ก็เริ่มเขียวแล้วนี่ประเพณ
อันนี้มันไม่ใช่เหลืองเนี่ยเขาดอก
นี่ไม่ค่อยเหลืองเนาะ อันนี้พี่ฝนก็ มาตามประเพณ ใส่ปุ๋ย วันนี้ เดี๋ยวอีก อาทิตย์หน้านะคะพี่ฝนจะมาอัปเดตให้ดูว่าหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยยูเรียเร่งให้เขางามนะคะว่า ข้าวของเราที่เราเห็น เหลืองๆนะคะ นี่ที่เราเห็นเหลืองๆเหมือนกับว่ามัน ไม่สมบูรณ์แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะเพราะนะข้าวของเราเนี่ยข้าวเราเนี่ยมันแข็งแรง เนี่ยแข็งถึงจะเหลืองอย่างนี้นะคะนี่ เดี๋ยวพอเราใส่ปุ๋ยยูเรียไปเสร็จเดี๋ยวเราก็ มาดูกัน นะคะว่าเขาจะเขียวชอุ่มขนาดไหนสำหรับ การใส่ปุ๋ย เพื่อ เร่ง ความงามของข้าวเรา ในวันนี้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้ามีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวนาอย่างเราด้วยนะคะ นี่ป้าเพนนะคะหยุดพักเหนื่อย <laughs> หยุดพักเหนื่อย พักเหนื่อยก่อนนะคะนี่ พ่อใหญ่เราก็มาดูลูกดูหลานนะคะพ่อใหญ่นี่อายุแปดสิบ แปดสิบสามแล้วนะคะ ก็ยังเดิน มาไล่มาสวนได้นะคะนี่ก็มาดู ลูกหลานใส่ปุ๋ยให้ เก๋หลายเดี๋ยวดินี่ใส่แว่นตานี่ พิทิศของเรานะคะมองไม่เห็น
โต้กระจก
โต้กระจุกนี่ อืม นั่งพักเหนื่อยคุยกับพ่อใหญ่ <laughs> นั่งพักเหนื่อยคุยกับพ่อใหญ่ <laughs> ตอนนี้นั่งพักเหนื่อยกันนะคะรอกระสอบสอง รอกระสอบสองกับพระเพนเนี่ยเพิ่งเพิ่งช่วยพระเพนหอบมาเมื่อกี้เนี่ยหอบแฮกเลยพี่ฝนนั่งหอบเลย
แล้วจะพูดจะหวานเองก็ได้
อันนี้พระใหญ่จะช่วยวัน
หนูนู่นก็ยังไม่ดีเรื่องก็มันก็นาน
นี่คือชีวิตชาวนานะคะ
การวันถึงกันนาน
เหงื่อเหงื่อออกเลย <laughs> ได้เหงื่อเลยวันนี้ได้เหงื่อเลย